เขา ฝนตก มันแต่สิสอดเช้าพู้น งวดก่อนนี่เป็นจั่งซี้ล่ะข้อยได้ไป ลงอันนั้นคลองน้ำบ่ หวัดดีค่ะคุณภารากรคุณไอติมขอบคุณหลายๆเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณหลายๆเด้อ ไอติมแซ่บๆไอติมแซ่บๆ โอ้โหเจ็บ สวัสดีค่ะสิบเอ็ดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสิบเอ็ดล้านดวงใจมาแล้วมาแล้วแฟนคลับข่อยมาแล้วสิบเอ็ดล้านดวงใจแล้ว สิบเอ็ดล้านดวงใจ สวัสดีค่ะหกล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อคุณครูสิงห์กับอันคุณภารากร คุณไอติม เลิฟสามขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเลิฟสาม เลิฟสามเลิฟสาม ขอบคุณหกล้านดวงใจเด้อพี่น้องหกล้านดวงใจ หกล้านดวงใจโอ้ยฝนตกนะ ฝนตกตั้งแต่หัวค่ำเท่าปานนี้บ่ทันได้นั่นอยู่ตีหนึ่งแล้วยังบ่ทันได้เซาอยู่ ตีหนึ่งแล้วยังบ่ทันเซาอยู่ สวัสดีคุณครูสิงห์ สวัสดีค่ะคุณครูซิ่ง สวัสดีค่ะคุณภากรไอติม ขอบคุณสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสี่ล้านดวงใจ มีแต่ความสุขความเจริญ สี่ล้านดวงใจ สวัสดีค่ะหกล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องหกล้านดวงใจมาแล้วมาแล้วหกล้านดวงใจแล้ว หกล้านดวงใจแล้ว ขอบคุณหกล้านดวงใจเด้อพี่น้อง มาให้เป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆว้าวสิบสองล้านดวงใจแล้วพี่น้องสิบสองล้านดวงใจแล้วขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆสิบสองล้านแล้ว ว้าวว้าวสิบสองล้านดวงใจแล้ว เป็นไปได้หรือนี่ ว้าวพี่น้องเอ้ยสิบสองล้านดวงใจแล้วช่วงหลังๆนี่ข้อยบ่เคยได้เห็นเขาเจ้ามาหลายๆจั่งซี้จักเที่ยเพิ่งมามื้อนี้ล่ะโอ้ยดีใจคักสิบสองล้านดวงใจแคปหน้าจอไว้ไว้แต่โชว์หมู่กันพี่น้องเอ้ยไว้แต่โชว์กันหวัดดีค่ะสิบล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสิบล้านดวงใจโอ้ยดีใจคักมาให้สิบล้านดวงใจแล้วพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องโอ้ยโดนแล้วบ่ได้อั่นโดนแล้วบ่ได้เห็นลมบนมาเทื่อละสิบเทื่อละอั่นสิบสองจั่งซี้โอ้ยมื้อนี้ดีใจคักพี่น้องเอ้ยให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อดีใจคักดีใจแน่ได้อั่นพลังบวกมาหลายได้พลังบวกมาช่วยแล้วได้พลังบวกมาช่วยแล้วแต่ก่อนนี่เพิ่นมาให้แต่ก่อนนี่โอ้ยดีใจหลายเทื่อละสิบเทื่อละซาวเทื่อละเจ็ดสิบแปดสิบห่าลางเที่ยเป็นร้อยก็มี ตัวลงไลฟ์แล้วได้ประมาณเป็นพันกว่าพู้นน่ะแต่ก่อนนี่บ่คือกันกับช่องคุณดาเดะช่องคุณดาเป็นแสนพี่น้องเป็นแสนเป็นเจ็ดแสนสี่แสนห้าแสนพู้นแหมโอ้ยหลายคักขอบคุณหลายๆเด้อเจ็ดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อมาส่ำนี้ก็ดีใจว่าซั้นตื่นเต้นพี่น้องตื่นเต้นตื่นเต้นสิมาเป็นแสนจั่งใดสิบ่หงายตึ้มเลย <laughs> สิมาเป็นแสนจั่งใดบ่หงายตึ้ม <laughs>